สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ FC นะครับที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลนะครับเรื่อยมานะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามช่องธรรมดาเล็กๆช่องเล็กๆของผมนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่ง นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ซึ่งถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่รู้แล้วนะครับก็ กดผ่านได้เลยนะครับผม คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อ ให้พี่ๆที่ยังไม่รู้นะครับผม ก็คือมีรถนะครับแต่ไม่รู้ว่า สายน้ำมันนะครับเขาใช้เบอร์อะไรนะครับแล้วก็เขาใช้ แบบไหนลักษณะไหนนะครับในรถนะครับผมอันนี้ซึ่งเป็นสายน้ำมันดีเซลนะครับผม ซึ่งใช้ในรถดีเซลนะครับ ซึ่งสายน้ำมันนี้นะครับผมก็ใช้ในรถผมเหมือนกันนะครับผม เส้นเล็กนะครับเส้นเล็กนี้นะครับผมใช้ใน ท่อน้ำมันไหลกลับนะครับผมส่วนเส้นใหญ่ตัวนี้ก็ ใช้ต่อ จากปั๊ม จากถังน้ำมันนะครับมาหาปั๊มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ ที่จริงเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ ทีนี้ เราจะเลือกแบบไหน สมมุติว่า สายน้ำมันของเรานะครับมันแตกมันรั่วมันเยิ้มนะครับตามเบ้าหัวฉีดนะครับหรือว่าตามข้างๆเครื่องนะครับที่มีสายน้ำมันอยู่นะครับผม ซึ่งเราจะไปซื้อแล้วเราจะไปบอก ร้านอะไรนะครับหรือว่าซื้อตามช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับผมแล้วเราจะดูยังไงนะครับว่า ใช้กับน้ำมันดีเซลได้นะครับแล้วใส่แล้วนะครับ ไม่ทำให้หัวฉีดตันนะครับผม อันนี้ผมจะมาบอกให้นะครับผมให้ดูในลักษณะไหนนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ให้ดูในลักษณะภายนอกนะครับ สายนะครับในลักษณะภายนอกมีลักษณะอย่างไรนะครับคล้ายอันเก่าหรือเปล่านะครับเหมือนอันเก่าไหมนะครับผม ต่อมาลักษณะข้างในรูในนะครับก็ เทียบ ตัวเดิมไปนะครับเวลาเราจะไปซื้อในร้านอะไรนะครับผมรูในนะครับ ทีนี้จุดต่อมานะครับผมก็คือ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือนะครับผม ซึ่งจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ทีนี้ผมจะมาให้ดู1จุดนะครับ1จุดนะครับที่ต้องดูนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับผมเลขรหัสตัวนี้นะครับผม R7 นะครับ ซึ่งนะครับสายน้ำมันดีเซลนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า มีถึง R ไหนแล้วนะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือ R7 นะครับ ใช้ได้ใส่ได้นะครับผมซื้อมาแล้วใส่ได้นะครับ R7 นะครับ R6 ก็ยังได้นะครับผม R6 ก็ยังได้นะครับอันนี้ก็สำหรับ คนที่มีสตางค์น้อยนะครับผมคนที่มีเงินน้อยมีสตางค์น้อยนะครับมีไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่อยากทำการเปลี่ยนเองนะครับผมก็ เป็น R7 ก็ได้นะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าเป็น R9 หรือ R10 นะครับราคาก็จะ แพงขึ้นนะครับแพงขึ้นนะครับ ส่วนยี่ห้อนะครับผมก็ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้ในส่วนของยี่ห้อนี้นะครับผม NCR นะครับผมใช้ของยี่ห้อ NCR นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับผม NCR นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับผม ก็เป็น R7 นะครับผม ทีนี้ มาดูท่อใหญ่นะครับเส้นใหญ่นะครับท่อนี้ก็จะเป็น R6 นะครับผมก็จะเป็น R6 นะครับยี่ห้อ NCR เหมือนกันนะครับแต่เป็น R6 นะครับท่อใหญ่ตัวนี้ถามว่าใส่ น้ำมันดีเซลได้ไหมนะครับ ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ผมจะเปรียบเทียบ ข้างในนะครับข้างในระหว่างอันเล็กกับอันใหญ่นะครับอันเล็กก็จะเป็น R7 นะครับอันเล็กจะเป็น R7 ส่วนอันใหญ่ก็จะเป็น R6 ทีนี้มาดูนะครับข้างในนะครับแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้ผมผ่ามาแล้วนะครับผมผ่าให้ดูนะครับ มาดูข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในนะครับก็จะ มัน เงาเงาเว้าๆนะครับผมอันนี้ก็ลักษณะภายในนะครับในส่วนของ ท่อน้ำมันดีเซลนะครับผม อันนี้จะเป็น R6 นะครับผม R6 นะครับผม เป็น R6 ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น R7 นะครับผม R7 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะครับผม อันนี้ผมได้ผ่ามาแล้วผ่าให้ดูแล้วนะครับผม มาดู R7 กันนะครับผม นี่ลักษณะภายในนะครับก็ ไม่แตกต่างกันนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ มัน เงาเงาเว้าๆนะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับผม ลักษณะภายในนะครับผมก็จะคล้ายๆกันมากนะครับผม ถามว่า ใส่ในน้ำใช้ แทนอันเก่าได้ไหมได้นะครับผม ใช้แทนอันเก่าได้นะครับ R7 กับ R6 นะครับหรือ R9 นะครับก็ได้นะครับผมก็ต้องดูก่อนนะครับว่า สายน้ำมันนะครับ ของเก่าเขาอะนะครับที่เดิมจากรถนะครับเป็นเบอร์อะไรนะครับผม ก็สายน้ำมันนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นะครับก็จะมีถึง R10 นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีถึง R ไหนแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตรงนี้นะครับจะเป็น R10 นะครับผม ที่ผมเคยเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น R10 นะครับ แตกต่างนะครับ R9 นะครับ R10 นะครับข้างในมันจะแตกต่างนะครับมันจะแตกต่างข้างในนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ลักษณะภายในไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันเลยนะครับผม อันนี้ถามว่า R7 กับ R6 ใช้ได้ไหมนะครับผมทั้ง สมมุติว่าเราไปซื้อใน ร้านอะไรนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับคนที่มีสตางค์น้อยนะครับผม อันนี้ใส่ไปแล้วก็ไม่ทำให้น้ำมันดีเซลมีคราบมีอะไรนะครับไปอุดตัน ที่หัวฉีดนะครับผมก็คือสามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ ตอนผมซื้อมาไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะครับผมก็หลายร้อยอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยนะครับผม เนี่ยเส้นเล็กนะครับผมเส้นเล็กนะครับไม่ใช่เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ ก็จะแพงมาหน่อยนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสอแจด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่รู้แล้วก็ผ่านได้นะครับผ่านได้นะครับ คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อ สำหรับพี่ๆคนที่เขายังไม่รู้นะครับหรือว่ากำลังหัดซ่อมหัดหาแนวทางซ่อมรถด้วยตัวเองนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ส่วนยี่ห้อนะครับยี่ห้อนะครับก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม ให้แต่ตรงนี้นะครับมันเป็น R7 นะครับ เนี่ยตรงนี้ให้เป็น R7 นะครับเนี่ย R7 ขึ้นนะครับผม R7 ขึ้นหรือจะให้ดีก็ R9 R10 นะครับ R9 ก็จะดีขึ้นนะครับ R9 นะครับรูข้างในนะครับตรงนี้มันจะไม่แบบนี้นะครับมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นอีกในลักษณะหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบการนะครับ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม